พวกเราจะวิ่งไล่ล่าทะลุฝัน หากมันยังไกลก็ตั้งใจอยู่อย่างนั้น แม้ปลายขอบฟ้าแค่มีเธอกับฉัน สักวันก็ถึงจุดหมายคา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  Karnimal World คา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  Karnimal World Karnimal World 4ล้อไล่ล่าทะลุฝัน Karnimal World ตอนที่ 15 คุณป้าหลงลืมกับเทศกาลดอกไม้ไฟ
โอ้โหวันนี้เทศกาลดูดอกไม้ไฟต้องรีบเอาดอกไม้ไฟไปส่งแล้ว ซ้ายขวาขวาซ้ายแล้วก็ซ้ายเอ้ยขวาเอ๊ะหรือว่าซ้ายนะ เออ โอ้ยแย่แล้วสถานการณ์แบบนี้หรือว่าเดียนจะหลงทางในไร่ข้าวโพดครั้งที่99ซะแล้ว
แหมไม่ได้เข้าเมืองซะนานดูเหมือนหลายๆอย่างจะเปลี่ยนไปมากเลยนะแม่
นั่นสิพ่อว่าแต่เจ้าวีกับชีสอยู่ไหนกันเนี่ยไม่ใช่ว่าลืมไปแล้วหรอกนะว่าพวกเราจะมาหานะ
<laughs> ไม่หรอกมั้งแต่ถึงพวกเด็กๆจะจำไม่ได้ลูกพี่ก็คงจะช่วยเตือนอยู่ดีอ่ะเอ้านั่นไงพูดถึงก็มาพอดีเลย
พ่อแม่
อ๋อ ว่าไงเจ้าลูกเสือของพ่อไม่เจอกันตั้งนานมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหนหมุนตัวสิหมุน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 
โอ้นี่ครับนี่
โอ้โห ดูล้อใหม่น่ะสิเท่ไม่เบาเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมล่ะพ่อรู้ไหมว่าฝีมือใคร
ใครอะลูกใครใคร
แอม ผมเองครับ
อ้าวโห นึกไว้แล้วเชียวฝีมือเจ้าชีสตัวจิ๋วแต่ฝีมือแจ๋วนี่เอง
ถึงจะผ่านไปหลายปีแต่ก็ยังส่งเสียงดังโหวกเวกไม่เปลี่ยนไปเลยนะเจ้าบิ๊ก
<laughs> ลูกพี่
ไงไม่เจอกันนานเลยนะ <laughs>
ดีนะที่ลุงเคนเตือนไม่งั้นฉันก็ลืมไปแล้วว่าพ่อกับแม่จะมาเยี่ยม
นั่นสิไม่งั้นป่านนี้พวกเราคงยังมัวแต่เล่นเกมกับบิงซูอยู่เลย
พูดถึงบิงซูวิธีของเจ้าหมอนั่นร้ายกาจจริงๆ
วิธี อ๋อ นายหมายถึงเทคนิคการจำนั่นใช่ไหม
ใช่คราวหน้าฉันต้องเอาชนะเขาให้ได้เลย
ฉันก็เหมือนกันแต่ก่อนที่จะถึงวันนั้นนายมาช่วยฉันเดาดีกว่าว่าพวกเราจะได้กลับบ้านกันเมื่อไหร่
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
ก็ดูนั่นสิ
แล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยอะครับใช่ไหม
เออ
แต่ผมน่ะไม่อยากจะเล่าลูกพี่
ใช่ใช่
<laughs> พ่อกับลุงเคนคุยกันติดลมเชียว
ก็ใช่น่ะสิ เฮ้ย ไม่รู้ป่านนี้ย้อนอดีตกันไปถึงไหนแล้ว
กรี๊ดช่วยด้วยจ้า เจ้านกแฝดนั่นขโมยปลาไปหมดแล้ว
ลาปากแล้ววันนี้มีปลาซาดีนด้วย
ว้าวปลาสดีนปลาสดีนพวกเรารักปลาสดีน
ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
โอ้โอใครที่ว่านั่นหมายถึงผมหรือเปล่านะครับ ฮันแน่จะหนีไปไหนเจ้านกแฝด
เกียกแย่แล้วร็อกเก็ตมีคนตามพวกเรามาแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะอาวอัจฉริยะอย่างพวกเราจะสะบัดเขาหลุดที่ซอยข้างหน้านี้
เฮ้ย
สุดยอดเลยพวกเรานี่มันอัจฉริยะจริงๆ
เคียกเคียกเคียกก็บอกแล้วหัวเดียวจะไปสู้สองหัวได้ยังไง
ใครบอกว่าหัวเดียวแล้ว
เออ
สามหัวต่างหากวินวีจัดการเลย
ได้เลยฮะ
<laughs> ยินดีต้อนรับครับอิรัชชัยมาเซ
แบบนี้นี่เองพาวินกับวีไปทำงานอาสาสมัครด้วยกันตั้งแต่เด็กๆพอโตมาเลยซึมซับจนมีจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นสินะ
ใช่ครับลูกพี่ <laughs> แต่กว่าจะรู้งานแบบนี้ก็กินยาแก้ปวดไปหลายกระปุกอยู่
<laughs> แบบนี้เขาเรียกว่ากรรมตามสนองยังไงล่ะเมื่อก่อนนายเองก็ทำฉันปวดหัวเหมือนกันแหละ
โถ ผมไปทำให้ลูกพี่ปวดหัวตอนกี่โมงครับ
ก็ตอนที่หลงอยู่ในไร่ข้าวโพดยังไงล่ะ
อ๋อ จริงด้วยที่พวกเราไปช่วยตามหาคนส่งดอกไม้ไฟที่หลงอยู่ในไร่ข้าวโพดผมจำได้ว่าตัวเองน่ะติดอยู่ในนั้นตั้ง3 วันแน่
อุ๊ยตายจริงเหรอจ๊ะพ่อ
จริงสิเจ้าแม่แต่โชคดีที่พ่อพกเครื่องดื่มพลังงานไปก็เลยพอจะคลำทางกลับออกมาได้
แล้วทั้งสองคนช่วยคนส่งดอกไม้ไฟคนนั้นกลับมาได้ไหมจ๊ะ
ได้แต่2 วันหลังจากนั้นเขาก็เข้าไปหลงในไร่ข้าวโพดใหม่อยู่ดี
เอา
<laughs> ไม่ใช่แค่ไร่ข้าวโพดหรอกแต่ไม่ว่าจะไปที่ไหนๆคนส่งดอกไม้ไฟคนนั้นก็มักจะหลงทางตลอดเลยจนใครๆก็ต่างพากันเรียกเขาว่าคุณป้าหลงลืม
งามงามงาม
นี่ชีสฉันขอถามอะไรหน่อยสิ
งาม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  มายายหรอ
ทำไมพ่อแม่นายไม่มาหานายด้วยล่ะ
อ้าวนี่ฉันไม่เคยบอกนายหรอ
บอกอะไร
ว่าฉันเป็นเด็กกำพร้าน่ะ
จริงเหรอ
ใช่ตอนเด็กๆฉันได้วีกับทีมจิตอาสาของคุณลุงช่วยเอาไว้น่ะ หลังจากนั้นคุณลุงก็เลยรับฉันไปอยู่ด้วยกัน
อ๋อมิน่าล่ะตอนนายทำล้อใหม่ให้วี ถึงได้ตั้งใจมากจนไม่กินข้าวกินปลาที่แท้เรื่องก็เป็นแบบนี้นี่เอง
<laughs> เพราะฉันเคยได้รับการช่วยเหลือมาก่อนนะสิฉันเลยอยากส่งต่อสิ่งดีๆให้คนอื่นเขาบ้างด้วยสิ่งประดิษฐ์ที่ฉันทำขึ้นเอง
ฉันเองก็เหมือนกันเพราะงั้นก็เลยอยากจะเป็นรถที่เร็วที่สุดยังไงล่ะจะได้ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนได้มากที่สุด
แบบนี้นี่เองพวกนายนี่ถอดแบบลุงบิ๊กกันมาเป๊ะๆเลยนะ
ส่วนนายก็เหมือนลุงเคนเปียบเลยคอปเตอร์
เฮ้ยเหมือนตรงไหนฉันไม่มีหนวดสักหน่อย
หมายถึงเรื่องนั้นที่ไหนเล่า
ฮัลโหล
<laughs>
<laughs>
ชีสเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้ยปวดท้องจังเลย
เป็นไงเล่าบอกแล้วว่าไม่ให้กินเยอะเป็นไงท้องเสียเลย
ก็มันอร่อยนี่นาว่าแต่คนอื่นไปไหนหมดแล้ว
ทุกคนไปรอที่ลานดูดอกไม้ไฟหมดแล้วเหลือแค่นายกับฉันเนี่ย
อ้าวเหรอ <laughs> ถ้างั้นก็รีบไปกันเดี๋ยวไม่ทันกันพอดี
พ่อมีอะไรหรือเปล่าครับ
ฮัลโหลวีตอนนี้พวกลูกอยู่ไหนกันแล้ว
อยู่ระหว่างทางแล้วครับมีอะไรหรือเปล่า
ก็คนส่งดอกไม้ไฟนะสิป่านนี้ยังมาไม่ถึงงานเลย
อ้าว แล้วแบบนี้คนในงานจะดูอะไรกันอะครับ
ก็นั่นนะสิยังไงพ่อวานพวกลูกช่วยไปตามหาให้หน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ
ได้เลยครับ
โอเคฝากด้วยนะจำไว้ว่าชะตากรรมของงานดูดอกไม้ไฟอยู่ในมือของลูกแล้ว
ที่สวนสาธารณะไม่มี
ที่สวนอาหารก็ไม่เจอ
ที่ท่ารถไม่เห็นแม้แต่เงา
บนภูเขาไม่พบสิ่งมีชีวิต
คานิมอลทำ
เอาละนะวี ในฐานะที่เธอช่วยเหลือพ่อทำงานอาสาสมัครมาตั้งแต่เด็กๆ วันนี้ลุงเลยมีคำถามมาถาม
คำถามอะไรหรอครับ ถามมาได้เลย
คำถามคือการกระทำใดต่อไปนี้ที่เข้าข่ายลักทรัพย์ 1. แก๊งหมูตุ๋นปลอมตัวเป็นนักแสดงเพื่อหวังขโมยสมบัติประจำตระกูลของบิงซูไป 2. ร็อบเบอร์วิ่งราวกระเป๋าเงินของคุณป้า 3. อาวกับร็อกเก็ตแอบฉกปลาซาดีนมาจากคุณป้าที่ตลาด 4. ถูกทุกข้อ
สำหรับคำถามข้อนี้ แน่นอนว่าต้องเป็นถูกทุกข้อครับ เพราะว่าความหมายของการลักทรัพย์ก็คือ การเอาของของคนอื่นที่ไม่ใช่ของของตัวเองไปยังไงล่ะ
อืม
ถ้าเทศกาลดอกไม้ไฟไม่มีดอกไม้ไฟ แล้วจะเป็นเทศกาลดอกไม้ไฟได้ยังไงกันเล่า ในตอนต่อไปดูเหมือนว่าคุณป้าหลงลืมจะหลงทางครั้งที่ 99 ซะแล้ว พวกวีจะช่วยกันตามหาป้าหลงลืมเจอหรือไม่ มาร่วมติดตามกันได้ในตอนต่อไป
Karnimal World Karnimal World.